เจอเธอที่ไร ก็มีแต่เรื่องทุกข์ เวลามีความสุขไม่รู้เธออยู่ไหน โดนใครรังแก หรือเอาเปรียบเมื่อไร รีบมาทันใด ให้ฉันช่วยทุกที จากวันนี้ ให้เธอคิดใหม่ ลองใช้เวลากับสิ่งที่ดีโอ้ กับความเพียรของเธอที่มี จะทำให้เธอได้เรียนรู้ว่า เธอคือเทวดาเทวดาเทวดาคือเธอเธอคือเทวดาเทวดาคอยรักษาตัวเองไม่ต้องรอให้ใครเอื้อมมือไม่ต้องรอให้ใครนับถือ ศรัทธาและความดีงามอยู่ในตัวเธอ ดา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  ดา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 
กุศลธรรมากุศลธรรมากุศลธรรมา
โอ้ยพี่สัมภาษณ์คอลัมน์หนังสือครอบครัวไม่ใช่หนังสือพระ
โอ้ย ตื่นเต้นน่ะได้สัมภาษณ์หนังสือด้วยกันครั้งแรกอยากทำให้ใจสงบ
โอ้โถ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 พี่สำรวมครับอย่าตื่นเต้นไปเลยนะครับใจเย็นๆครับ ดูคุณพลอยใสสิครับไม่เห็นตื่นเต้นสักนิดเลยจริงไหมครับคุณพลอยใส
โอ้ ชื่อพลอยใสค่ะ เป็นพี่ของสำลี ยังไม่คบใครชัดเจนเดี๋ยวนะเด้อ
ยังไม่ได้ถาม
ไม่ตื่นเต้นเลยเนาะ
ก็แหม ก็เขาเนี่ยอยากให้การสัมภาษณ์ครั้งเนี้ย
สวย จิตใจดี คิดถึงใจคนอื่นเสมอๆมากมายผมเลือกคนไม่ผิดจริงๆนะครับ
อย่ามาเนียนพิมพ์ฮะเขาสัมภาษณ์คอลัมน์ครอบครัว นายเกี่ยวอะไรด้วย
แล้วนายอ่ะคนในครอบครัวเขาหรือเปล่า
ก็เปล่าเกี่ยวอะไรอ่ะ
อ่านี่ทุกคนครับผมว่าพวกเราอย่าตื่นเต้นไปเลยนะฮะแล้วก็ไม่ต้องงงด้วยนะครับคือผมเนี่ยอาจจะไม่เกี่ยวอะไรแต่ว่าคิดว่ามาให้กำลังใจกันแล้วกันนะ เออหรือว่าจะให้ผมรับหน้าที่เป็นผู้จัดการส่วนตัวของน้องสำลีไอก็แคนดูนะ
โอ้ไม่ต้องเลยค่ะคือสำลีโตแล้วดูแลตัวเองได้อะค่ะ I can do ค่ะ
อ๋อเหรอครับอ๋อไม่ให้เป็นผู้จัดการส่วนตัวไม่เป็นไรงั้นเป็นผู้จัดการส่วนรวมก็ได้ไอก็แคนดู
ไร้สาระ
เออสำลีว่าเรารีบไปกันดีกว่าไหมคะพี่ทีมงานน่าจะรอกันแล้ว
อ๋อ stop stop หยุดเลย นี่ การเป็นซุปตาเนี่ยมันต้องมาเลทอย่างน้อยแค่สองชั่วโมง มันถึงจะแรง
ใครอะซุปตา
ก็พวกเรานี่ไงซุปตา
แว่วว่าว่าใครอ้วนวะแต่คงไม่ใช่อ้วนแน่นอน
เอ้ยไอ้ตันเดี๋ยวนี่มึงเร่งบริโภคเครื่องดื่มเพื่อสุขภาพด้วยไงวะ
อ๋อไม่ใช่ช่วงเนี้ยอ้วกกลัวคอเลสเตอรอลมันจะพุ่งก็ต้องรักษาสุขภาพโดยการออกกำลังกายเว้ยแล้วพวกลือล่ะอยากลดความอ้วนรักษาสุขภาพกันไหมครับเปล่า
ชิชะมาเซลอน จะให้เขาคอร์สลดความอ้วนเหรอไม่เอาหรอก
ใช่แล้วเข้าคอร์สทีนะโอ้โหเป็นหมื่นไม่มีปัญญา
ใครบอกหรือล่ะคืออย่างนี้ช่วงเนี้ยมีครูสอนเต้นแอโรบิก dance เนี่ยมาขอใช้พื้นที่หน้าร้านอ้วเว้ยว่าเลยอยากชวนพวกนี้เนี่ยมา dance ออกกำลังกายกัน
ไม่
ไปเฮ้ยการออกกำลังกายเนี่ยนอกจากไม่อ้วนไม่เสียสตังค์แล้วเนี่ยยังรักษาสุขภาพด้วยนะ
ตามใจเอาของดีๆมาบอกหรือไม่ทำก็ตามใจ
เฮ้ยโกฟิตสุดนะ โกนี่รักการออกกำลังกายตั้งแต่เมื่อไหร่นะ
พี่ก็ตานอยู่นี่เอง หาสมาชิกเต้นแอโรบิกให้ไอติมได้หรือยังคะ
ได้แล้ว
เฮ้ย ไหนพวกมึงบอกว่าไม่อยากออกกำลังกายกันไงไฟ
ไอ้บอมบังไฟ
รู้แล้วว่ารักการออกกำลังกายตั้งแต่เมื่อไหร่
พี่คะ น้องสำลีและครอบครัวเนี่ย มาถึงแล้วล่ะค่ะ
อ้าวเอาเอาเอา เขานัดแปดโมงแล้วทำไมมาถึงตั้งสิบเอ็ดโมงล่ะคะ คิวที่มาก่อนหน้าเขาแต่งหน้ารอเป็นชาติเลยนะคะ
คือพี่คะขอโทษด้วยนะคะคือความจริงมาตั้งนานแล้วค่ะรออยู่ที่หน้าสตูแต่ว่า
แต่ แต่ไม่มีคนมารับอะค่ะมาไม่ถูกอะค่ะ
สามเก้าถึงประตูนี่มาไม่ถูกเหรอคะ
ใช่ครับใช่ครับคือซุปตาเนี่ยอย่าไปยอมนะครับยังไงก็ไม่ผิดอย่าไปยอมอย่าไปยอม
ไอ้ก็คือก็ก็ใครอะคะใครนัดสถานที่อะคะไม่เคลียร์เลยอะค่ะก็ไม่รู้นี่ค่ะว่ามาถึงหน้าสตูเราต้องเข้ามาเลยอะค่ะ
ฉันนัดเองโอเคฉันผิดเองจบ
เห็นไหมพลังแห่งซุปตาเป็นงี้แหละครับทำอะไรก็ไม่ผิดไม่ต้องเกรงใจใคร
แต่น้องสำรีคะน้องสำรีคงต้องรอก่อนนะคะเพราะตอนนี้ ช่างหน้าช่างผมของเราไม่มีใครว่างเลยค่ะ
อ้าวถ้าไม่ว่างรีบนัดมาทำไมอะคะ
ทำไมถามไม่ตอบล่ะคะ
เขากำลังคิดอยู่ว่าจะต่อยดีหรือว่าเอาปืนมายิงดีอะสิ
พี่คะไม่เป็นไรค่ะให้รอนานแค่ไหนก็ได้นะคะสำลีรอ ได้ค่ะพี่ ไม่เป็นไรค่ะ
ไม่ได้เลยนะครับรอไม่ได้ครับถ้ารอครั้งนี้ต้องรอไปตลอดเลยนะครับไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้
ต้องขอเคลียร์เลยนะคะขอเคลียร์ตรงนี้เลยค่ะว่าพวกเราเนี่ยจะต้องได้แต่งหน้าเดี๋ยวนี้ค่ะ
เฮ้ย
น้ำบัดหน้า
เธอคือเทวดาเทวดาเทวดา